สวัสดีครับ วันนี้พนมเพ็ชรฟาร์ม ที่สวนมะละกอตากฟ้า จังหวัดนครสวรรค์นะครับ มีโอกาสต้อนรับพี่จากอำเภอเมืองนะครับ เข้ามาเยี่ยมชมงานเพื่อที่จะศึกษาเรียนรู้นะครับ การปลูกมะละกอ และก็เป็นสมาชิกในการปลูกมะละกอ เพื่อที่จะส่งร่วมกับพนมเพ็ชรฟาร์มของเรานะครับ วันนี้จะ แนะนำนะครับหลายๆเรื่องนะครับ ตั้งแต่ปูพื้นฐานเลยนะครับ เพราะว่าแกไม่เคยปลูกมะละกอมาก่อนนะครับ เคยทำพืชชนิดอื่นมานะครับ ก็เพื่อที่จะปรับใช้ให้เหมาะสมกับพื้นที่ของแต่ละที่นะครับ เพราะว่าแต่ละที่จะมีเทคนิคและวิธีการจัดการที่ไม่เหมือนกันนะครับ วันนี้ลองมาฟังของ อำเภอเมืองนครสวรรค์นะครับ ซึ่งเป็นเทคนิคของทางเรานะครับอำเภอตากฟ้านครสวรรค์ดูก่อนครับ
ก็เหมือนกล้วยหอมนั่นแหละเมื่อก่อนผมทำกล้วยหอมกล้วยไข่เนาะ ครับ ไอ เวลาต้นมันโต มากๆเนี่ยปุ๊บใบมันจะเริ่มชนกันใบชนกันตรงไหนเนี่ยก็คือรากฝอยเนี่ยมันจะไปถึงตรงนั้นเลย
โอ
เนาะไปถึงตรงนั้นเลยค้รับไปถึงตรงนั้นและไอ้ตรงปลายรากฝอยของพืชนี่แหละที่มันดูดน้ำดูดปุ๋ยเข้าไป
ไม่ใช่ที่โคนแล้วใช่ไหม
ครับ ไม่เกี่ยวเลยครับถ้าเกิดว่าใบมาถึงนี่
โอ้
ระยะที่มันดูดปุ๋ยจริงๆก็คือระยะนี้ครับที่มันดูดได้เยอะจริงแต่เวลาเราให้น้ำให้อะไรมันก็จะเปียกมาแถวนี้มาหมดแหละเวลาเราหว่านปุ๋ยมันก็มาแถวนี้หมดแหละแต่พอมันเห็นปุ๋ยอะไรมันถึงจะเริ่มงอกรากฝอยมาเสริมบริเวณนี้อีกทีหนึ่งไงมันสุดท้ายก็กินได้หมดแหละครับแต่ว่าบริเวณที่มันเยอะจริงๆก็คือบริเวณที่ทรงพุ่มมันสุดครับ
อ่า
ไอ การปลูกมะละกอเขาเลยนิยมเขานิยมปลูกเดือนมีนาเมษาเพราะอะไรเพราะว่าพอปลูกตอนเดือนมีนาปุ๊บต้นยังเล็กอยู่เนาะ เมษาพฤษภา3 เดือนพุ่มมันก็อยู่ประมาณนี้แหละ3 เดือนนะ คัดเพศเสร็จเนี่ยพุ่มประมาณนี้ก็คือยังไม่ใหญ่ คือสปริงเกอร์รุ่นสีฟ้าที่พี่ถือเนี่ย ที่อยู่ในท่อเนี่ยมันยังทำงานได้อยู่ คือพุ่มระยะนี้นะเพราะว่าพุ่มมันก็ไม่ไกลมากเนาะ แล้วเสร็จนี้สปริงเกอร์ก็เข้ากันอยู่ พอมัน5 เดือน6 เดือน7 เดือนเนี่ยลูกมันเริ่มที่จะมีเยอะแล้วเนี่ย มันก็จะเป็นเดือนอะไร มีนาเมษาพฤษภามิถุนากรกฎาสิงหาคืออะไรคือหน้าฝน
ดูฝนแล้ว
พอฤดูฝนแล้วเนี่ยต่อให้คุณถอนสปริงเกอร์ออกหมดคุณก็ได้กิน เพราะว่าอะไรเพราะเป็นฤดูฝนไงมะละกอธรรมชาติมันก็ได้กินอยู่แล้ว
ใช่
คนเราเลยไม่ค่อยมีอะไรกระตุกกระตากว่าเออสปริงเกอร์รุ่นไหนก็ใช้ได้นี่หว่าสุดท้ายก็มาขายเดือนพฤศจิกาธันวามกราซึ่งมันเป็นช่วงที่มะละกอถูกเพราะอะไรเพราะมะละกอในฤดูมันออกมาเยอะไง สวนไหนมือใหม่มือเก่ามือสมัครเล่นมือเก่งมือไม่เก่งเนี่ยก็ปลูกได้หมด เพราะอะไรเพราะที่อธิบายเมื่อกี้เนี่ยว่ามันเป็นฤดูฝนมันเป็นฤดูในฤดูเนาะ
อ่า
เหมือนเราทำนาในฤดูนั่นแหละครับ
มีลูกแน่นอนใช่ไหม
มันง่าย ครับมันง่าย สปริงเกอร์คุณมาถึงแค่นี้สีฟ้านะถึงแค่นี้แต่ฝนมันมาช่วยไงมันก็เลยชุ่มไงครับมันก็เลยพอได้มันเลยดูไม่ออกว่าจุดอ่อนของสปริงเกอร์อยู่ตรงไหน ครับแต่สิ่งที่ได้คือลูกก็ดกแต่ราคาจะถูก ราคาจะถูกทำไมมันถูกก็เพราะทุกคนก็ออกมาหมดไงมันเป็นมะละกอในฤดูใช่ไหม
อืมใช่
อะไรในฤดูก็ถูกกับพูดง่ายๆนะ
ถูก
ก็คือพฤศจิกาธันวาเนี่ยมะละกอจะถูก ดังนั้นเนี่ย ระวังถอยไปเหยียบไว้นะ ไอ เวลาที่เขาปลูกมะละกอสำหรับมือใหม่เนี่ย ที่เขา ยังไม่มาซีเรียสเรื่องสปริงเกอร์เท่าไหร่เนี่ยเขาก็จะตอบคำถามตรงนี้ไม่ค่อยได้หรอกว่าทำไมทำนอกฤดูแล้วมันไม่ค่อยได้ เขาก็คิดว่าทำในฤดูนี้แหละปลอดภัยที่สุดเพราะว่าลูกมันดกถึงจะถูกหน่อยลูกมันก็ดกนะเหมือนเราขายอ้อยขายมันขายข้าวโพดเนี่ยในฤดูผลผลิตเยอะๆถูกหน่อยแต่มันได้ผลผลิตชัวร์ไงครับมันชัวร์กว่า มือใหม่ส่วนมากเขาก็เลยแนะนำให้มือใหม่เนี่ยปลูกช่วงเดือนนี้ มันจะปลอดภัยกว่า
ปลอดภัยด้วย
แต่ครับผม หรือมือเก่าที่ยังไม่เข้าใจเรื่องสปริงเกอร์เท่าไหร่เนี่ย เขาก็ยังตอบคำถามตรงนี้ไม่ได้เขาก็ใช้วิธีเลี่ยงปัญหานั่นแหละเลี่ยงปัญหาที่ผมจะพูดต่อไปเนี้ยมันมาปลูกในฤดูครับ แต่สำหรับมะละกอเนี่ยมันมี เซียนหลายๆคนนะไม่ว่าจะเป็นเขียนเอกสารเขียนอะไรขึ้นมาเนี่ยที่เราเห็นอ่านกันอยู่เนี่ยคนดังๆหลายๆคนเนี่ยจะบอกว่าทำมะละกอให้ออกช่วงแพง ใช่ไหมครับเคยได้ยินคำนี้ไหมให้ออกช่วงแพงเพราะว่ามะละกอเนี่ยมันสามารถออกดอกได้ตลอดปีนะ แต่ว่าถ้าผิดช่วงมันนอกฤดูเนาะมันก็จะออกลูกน้อยออกลูกยากเพราะอะไร ถ้าออกช่วงแพงต้องปลูกเดือนอะไร ต้นเดือนธันวา ต้นเดือนธันวา นั่นคือเพาะตั้งแต่เดือนพฤศจิกาเลยนะครับปลูกลงพื้นเนี่ยเดือนธันวา มันก็จะได้เดือนธันวามกรากุมภามีนาเมษาพฤษภามิถุนากรกฎาไปเก็บเดือนสิงหากันยาตุลาซึ่งเป็นช่วงที่มะละกอแพงที่สุดของประเทศไทยเลย ครับบางปีขึ้นไปถึง50 บาทต่อกิโล ครับ
ออกก่อน
ฮะ
ออกก่อน
ออกก่อนที่ชาวบ้านจะออก
ออกก่อน
ออกก่อนที่ชาวบ้านจะออกเพราะว่าชาวบ้านในฤดูจะออกพฤศจิกาธันวาไงครับ
ฤดู ปี
นั่นแหละ ก็คือสิงหากันยาตุลาพูดง่ายๆนะประมาณนี้คือออกก่อน เมื่อออกก่อนเนี่ยเดี๋ยวผมจะไล่ให้ดู เดี๋ยวมันจะเป็นคำตอบคำถามว่าทำไมต้องทุกตารางนิ้ว ถ้าไปคุณไปปลูกธันวาเนี่ยปลูกธันวา ธันวามกรากุมภาปุ๊บเนี่ยหน้าหนาวมันหมดนะนี่คือแล้งล้วนๆแล้วนะต่อไปเนี่ยถูกไหม
เริ่มแล้วใช่
ครับตั้งแต่ธันวาก็ไม่มีฝนแล้วหรอพูดตรงๆแต่มันยังหนาวความชื้นดินอาจจะเหลืออยู่
ความชื้นมี
แต่มันชื้นจริงหรือเปล่าล่ะลองดูดิดูแตกและแหงดิใช่ไหมตรงนี้ไม่ได้ให้น้ำดูดิโอ้โหลึกลึกไม่รู้กี่เมตรเนี่ย มันไม่มีน้ำไม่เห็นหรอกขุดลงไปเหอะไม่มีอ่ะครับ
ความชื้นใต้ดิน
มันไม่มีละ
ออกมาตามรูแหลงหมดแล้ว
จริงจริงๆแล้วมันหมดแล้วล่ะคือฝนไม่ส่งแต่เดือนอะไรเดือนพฤศจิกาใช่ไหมบ้านเรา
กา
มันไม่ส่งแล้วตุลามีบ้างมีไม่บ้างอ่ะเข้าหน้าหนาวเนี่ยไม่ต้องพูดถึงแล้วเรื่องฝนเนี่ยเลิกพูดเรื่องฝนไปเลยนะ พอธันวามกรากุมภา คืออันนี้คัดเพศเสร็จแล้วเพราะมันได้3 เดือนใช่ไหม คัดเพศเสร็จคืออะไรก็คือต้องไว้ดอกแล้วตอนนี้
อืม
เดือนที่4ไงมีนา คุณไม่เดือนมีนาเมษาคืออะไรหน้าร้อน
ร้อน ร้อนแล้ว ร้อน
ครับเข้าหน้าร้อนเต็มๆ
น้ำไม่ดี
พอเข้าหน้าร้อนเต็มๆเนี่ยไม่ต้องพูดนะว่าฝนมันจะมาช่วยไหมคือไม่มีครับแล้วมันแล้งติดต่อมาตั้งแต่เดือนอะไรเดือนพฤศจิกาใช่ไหมพฤศจิกาธันวามกรากุมภามีนาเนี่ยแล้งมาตั้ง5 เดือนเนี่ยระดับน้ำใต้ดินคือไม่ต้องพูดถึงความชื้นก็ไม่มี เมื่อไม่มีความชื้นเดียวที่เราจะได้คืออะไรจากสปริงเกอร์ แต่ ธันวามกรากุมภามีนาเมษาเนี่ยร้อนจัดๆเนี่ย ต้นมะละกอ5 เดือน5 เดือนนี่ใหญ่ขนาดไหนคือชนกันแล้วนะ
5 เดือน
คือมะละกอชนกันอันนี้แถวทางนี้ก็จะชนแล้วนะ แต่ชนกันหมายความว่ายังไงหมายความว่าเมื่อพุ่มมันมาถึงนี่ ที่ผมบอกว่ารากมันก็อยากจะมาถึงนี่ด้วยใช่ไหม แต่มันมาได้ไหมล่ะในเมื่อสปริงเกอร์คุณฉีดน้ำอยู่แค่นั้นน่ะ
อื
อืม
ม
ใช่ไหม
ได้ตะโคน
ได้แต่โคนแต่รากมานี่
อืม
แต่ปุ๋ยกับน้ำเราไปใส่ตรงนู้นแล้วมันจะได้กินไหมล่ะตอนนี้ ไอ้เรื่องฝนไม่ต้องพูดถึงนะ <laughs> ไม่มีเพราะมันเป็นหน้าแล้งไง
ใช่
รากมันก็อยากจะออกมาหาอาหารแถวนี้เพราะว่าต้นมันโตแล้วมันก็อยากจะหาอาหารไกลๆมันจะได้เพียงพอเนาะครับ
อ๋อ
ไอเราใส่ปุ๋ยเนี่ยเราก็ใส่ได้ก็คือ ให้คนงานใส่กระเตงแต่ไม่ใช่ผมนะที่ผมไปดูงานมาให้คนงานกระเตงแล้วก็โรยเฉพาะบริเวณที่มีน้ำมันก็จะกลายเป็นว่าไอหัวสีฟ้าที่พี่ถือเนี่ยสีฟ้าเพราะเป็นหัวยอดนิยมคนที่ใช้หัวรุ่นนั้นทุกคนครับ มันก็จะกินบริเวณประมาณนี้แหละ เขาก็จะโรยปุ๋ยเฉพาะบริเวณนี้แหละแต่รากเนี่ยมันอยากออกมาถึงนี่แล้วไงแต่มันไปไม่ได้ไง
รากมันเลยมาแล้ว
รากมันเลยมาแล้วพอมันเลยมาปุ๊บ บางทีมันก็มีน้ำกระเด็นมาใส่บ้างมันก็ออกมาพอมันจะกินเข้ามากินน้ำซะหน่อยแดดออกมาเอาอีกแล้วแรง รากก็จะหดแล้วก็แห้งตายไป พรุ่งนี้อาจจะได้น้ำมาใหม่ตอนกลางคืนมันจะมาตอนกลางคืนนะรากฝอยอ่ะ มันจะโผล่มากลางคืนอากาศเย็นแล้วก็ความชื้นที่เราให้ใช่ไหม ปั๊บแต่พอโดนแรง เอาอีกแล้วก็รากก็หดอีกแล้ว
อืม
เดี๋ยวโผล่เดี๋ยวหดเดี๋ยวโผล่เดี๋ยวหดแล้วก็มีมาได้กินบ้างใกล้ๆโคนต้นนั่นแหละ ครับเนี่ยป่าแรกผมเป็นอยู่เพราะว่าผมใช้หัวสีส้มที่พี่ถือ ไปไหนแล้วล่ะไม่ใช่นี่ หัวน้อยเนี่ย
โอ้ยหัวน้อยๆเหรอ
นั่นแหละนั่นแหละตัวดีเลยนะ ผมผ่าแรงครั้งแรกผมไม่รู้ผม ไอหัวสีฟ้าเนี่ยผมน้ำไม่พอไง ผมแบ่งโซนไม่เป็นผมใช้รุ่นนี้ไอ้รุ่นนี้รูจะเล็กนะ รูจะเล็กมันจะออกเป็นฝอยเล็กๆเล็กๆอยากดูไหมล่ะเดี๋ยวจะโชว์ให้ดู ซึ่งน้ำก็ไม่พอแล้วจะให้มะละกอออกผ่าแรงมันจะได้ไหมล่ะเหมือนที่ผมอธิบายเมื่อกี้เนี่ย ยิ่งไปใช้รูเล็กๆอย่างนี้เนี่ยโอ้โหตอนนี้อยู่โซนไหน
ตรงนู้นค่ะเดี๋ยวจะไปเปลี่ยนถึงเวลาเปลี่ยนพอดี
เดี๋ยวเราจะตามไปดูกันเลยละเดี๋ยวถือไว้ก่อนเดี๋ยวเราจะตามไปดูกัน
อ่ะ โอเคค่ะ
มะละกอเล็ก3 เดือนนี่ได้อยู่ไม่เกิน3 เดือนนะ แต่พอมะละกอโตขึ้นมาหน่อยมันก็ไม่จบปัญหาแล้ว เพราะว่าเราต้องการให้น้ำมันทั่วใช่ไหมเพราะว่าเราเป็นพืชใหญ่ไง มันน่าจะเหมาะสำหรับพืชชนิดอื่นนะครับเขาไม่ได้ทำมาสำหรับมะละกอ
คือเล็ก
ครับพืชเล็กๆที่รัศมีมันไม่ไกลอ่ะเป็นไม้พุ่มอะไรอย่างเงี้ยครับ รัศมีไม่ไกล แต่ของเราต้องการรัศมีไกลเราต้องเป็นรุ่นนี้
เรื่องหัวสปริงเกอร์หมดหัวแล้ว
ๆต้องมาเปลี่ยนอีกทีใช่ไหมเนี่ย
อ๋อไม่อันนี้ผมทดสอบให้ดูเฉย เนี่ย
นี่เวลาโตต้องมาเปลี่ยนเอารุ่นนี้ใส่ใช่ไหม
ก็นี่ไงไอ้คือว่าผมใช้หัวสีขาวแบบนี้ใช่ไหม
ใช่
ครับสีขาวแบบนี้เนี่ย ตอนที่เล็กๆผมก็เลื่อนมานี่แล้วก็ถอดใบพัดมันออก พอถอดใบพัดมันออกปุ๊บมันก็จะเป็นอย่างนี้ครับ แต่พอมันโตปุ๊บเนี่ยผมก็เอาใบพัดมาใส่คืนมันก็จะเป็นแบบนี้ แต่ผมจะเลื่อนมาเสียบตรงกลางไงคือไม่ได้ซื้อใหม่นะซื้อทีเดียว ถ้าเราเลือกเป็นเนี่ยเราจะซื้อทีเดียว ถ้าเราเลือกไม่เป็นเนี่ยโอ้โหซื้อสี่รอบก็ไม่จบ
เดี๋ยวนะ
เห็นไหมไอ้เนี่ย
เมื่อกี้ผมก็นึกว่าจะต้องเปลี่ยนหัว
ไม่ ตรงโคนสีแดงโคนสีแดงนี่เท่ากัน ปริมาณน้ำเท่ากันนะ แต่มันไม่ได้ต่ำเหมือนตัวนั้นไงตัวนี้มันจะขีดขึ้นสูงกว่าเห็นไหม
อืม
ขีดขึ้นสูงกว่านู่นไปถึงขาพี่เห็นไหม
ไกลด้วยนะ
เนี่ยเห็นไหมเนี่ยไปถึงขานู่นน่ะ
อืม
เนี่ย
เป็น ปลาย